สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมา reaction ตัวอย่างบันทึกการเดินทางพันดาวของคุณหลวนเหมยกันค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ
Mother, Mother, your letters are always welcome. The plum, the plum blossoms bloom and wither, and I occasionally catch a scent of loneliness. I once again am thinking back to the research in my childhood, together with you in No Man's Land. That comfy cabin, teeming with boundlessly joyous forms of life. Those days are unforgettable. I understood the vastness of the universe too early. I was different than every other kid around me.
อันนี้คือปีศาจใช่ไหม
Birth, growth, death.
อาร์ตสวยมากค่ะ
Lamenting the process of life is the origin of my thinking. I began to realize that I longed for something pure.
ปีศาจจริงด้วยน่าจะเป็นสัตว์ประหลาด
Attachment involves the insular cortex, which controls anxiety and pain. The laws of emotion can be easily broken down. Children will become more well-behaved when they receive random rewards.
ชอบสีอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
When I discovered how easy it was to cultivate a planet, I began to feel
<laughs>
empty. I increasingly understand that I long for more fundamental research.
คุณหลวนเหมยสวยมาก
Recently, I've had some different thoughts. At first, I was terrified of its appearance.
เสียงเฮอร์ต้านะคะ แล้วก็สกิรัม ค่ะ
It is born of wonder, does not resist, and does not grieve. It is the closest thing to the feeling I had when I was a child.
สวยมาก
It asked me, where does the research end?
โอ้โห อาร์ตทำดีมาก
Life is so colorful, but it has nothing to do with me. I explore the mysteries of the universe and seek deeper answers. I have nothing to lose and nothing to gain. If life is cultivated and reproduced, you can dissect remembrance, control equilibrium, deconstruct beauty, and reproduce permanence. I will understand life and touch on these conceptions. And perhaps I too can
อือหือ
become an
อันนี้ซิมแมลงนะคะที่เราสู้กันอย่างยากลำบาก ลุงเวลล้ม ต้านเหิงตาย
Worry not, my dear assistant.
ไม่ต้องห่วงนะผู้ช่วยที่รักของฉัน
I will
ส่งอีเวนต์หลวนเหมยไป
reward you.
โลโก้นะคะก็เป็น art คุณหลวนเหมยนะคะ บอกเลยว่า art ดีมาก ทำสีลงสีดีมาก คุณหลวนเหมยก็คือสวยแม้กระทั่งตอนเด็กหรือตอนโต สง่างามมาก แล้วเพลงประกอบด้านหลังก็ดีนะคะ มาแบบเบาๆ จีนๆ งิ้วๆ อะไรเงี้ย ดีมากเลยอะ ตั้งแต่แรกนะคะ art ที่เราชอบเลยนะ อ่า อันนี้ก็เปิดตัวด้วยคุณหลวนเหมยนะคะ นั่งทำงานเนาะ อันนี้ก็สวยอยู่แล้วอะอันนี้จะเป็นตอนเด็กนะคะ ที่ไปเจอสัตว์ประหลาดนะคะ น้ำแข็ง
Of the universe too early. I was
อืม อันนี้สวยนะ แล้วก็มีการเล่นสีนะคะ ตรงนี้สวยมาก มีแมงกะพรุนอะไรเงี้ย คือแบบเขาทำดีจังเลยอะ คือวาดอาร์ตดีมากนะคะ อันนี้นะคะก็ขายต้นขาคุณหลวนเหมยนะคะ ตอนนั่งทำงาน เพิ่งเห็นว่าสายรัดขาคุณหลวนเหมยอะ มันเป็นแบบว่า เป็นยีน เป็นยีน ดี เอ็น เอ อะ แล้วก็มีดอกไม้นะ เพิ่งรู้นะคะว่ามันเป็นรูปร่างเป็นยีน
Be easily broken down.
อันนี้นะคะก็จะมีแสงสี เป็นสีพาสเทลนะคะ โทนพาสเทล แล้วก็จะมีน้องคนนี้โผล่มา ให้ สวย ด้านข้างก็ยังสวย อันนี้ก็เข้าไปใน เอส ยู นะคะ มีเฮอร์ต้ากับสคิวรัม อันนี้อาร์ตสวยมาก ช็อตนี้ transition ดีมาก สวยมาก สวยมาก อันนี้คุณเหมือนก็ทำวิจัยนะคะ ต่างๆ เนี่ยเป็นสายรัดเขาอะเป็นรูปรูปจีนแบบนี้เลยนะคะ รูปยีน นี่ยิ้มอ่อนๆ ยังน่ารัก คุณเหมือนก็ดูนะคะว่าเราต่อสู้ใน เอส ยู ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วย นี่นะคะ อีเวนต์คุณหลวนเหมย ส่งตัวช่วยไปนะคะ เสริมพลังพรทั้งหมดไปเลย หรือว่าจะเลือก fragment สองพัน ชิ้น art อันนี้ทำสวยมากค่ะ วิวอะไรก็ดี คลิปนี้เขาเล่าเรื่องดีมากเลยนะคะ แล้วก็อาร์ตสวยอะไรสวยกลมกล่อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ ก็ขอจบไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะคะ สวยมาก ชอบมากเลยการไล่สีอะไรอลังการมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ ตอนตู้คุณหลวนเหมยใกล้เข้านะคะ วันพุธหน้า ก็น่าจะมีการปล่อย พี วี ตัวอย่างตัวละครของคุณหลวนเหมยมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนใกล้ๆตู้เข้านะคะ ก็รอติดตามกันค่ะ คือแบบ HoYoverse เขาทำมาขายตัวละครคุณหลวนเหมยอะดีมากเลยนะ คือแบบต้นขาก็ขาย art ก็ขาย แบบว่าเพลงก็ขาย แบบ story เล่าเรื่องอะไรเงี้ยดีมากค่ะสำหรับ Reaction คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิป Reaction คลิปหน้านะคะ พี วี ตัวอย่างตัวละครคุณหลวนเหมยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ